ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เลยค่ะที่แบบหนังเรามันจะได้ฉายแล้วยากคนยาก
ครับ ดีใจมากครับเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าตั้งแต่วันที่รู้ว่ามีโปรเจกต์นี้แล้วก็ผ่าน process หลายๆอย่างนะฮะ pilot ที่ทุกคนรู้รับรู้กันเงี้ยก็4 ปีเต็มเลยครับ4 ปีเต็มถึงกว่าจะ เข้าโรงให้ได้ฉายให้ทุกคนได้ดูกันครับ
กระบวนการมันถึงยาวนานเพราะอะไรนะ
หลักๆเลยครับโควิด
อ๋อ
หลักๆโควิดเลยด้วยมันต้องแบบว่าสเกลกองมันต้องใหญ่ด้วยอะไรแบบต้อง detail มันต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะต้องเยอะนิดนึงมันก็เลยแบบว่าเป็นการรอด้วยแล้วก็กลับกลายเป็นว่ามันก็เป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ทีมบททีม production ได้เตรียมตัวทีมบทได้แก้บทให้มันได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ถึงเวลาสมควรคุณ
เออ
คณิษฐาขวัญอยู่ครับ มาครับกลางฮะ
กันเลยค่ะกลางกลางเลยครับพี่ฝน
ครับก็เป็นโอกาสดีทำใ
ค่ะ
ต่อได้เลย
ห้บทได้แก้ได้อย่างดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ทีมงานได้เตรียม production อย่างดีขึ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
อือฮะ
ค่ะถามนิดหนึ่งว่าใน casting ถึงต้องออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลือกจากอะไรคะ
คือ ที่เราใช่ไหม
ใช่
โอเคก็จริงๆด้วยความที่เรื่องหนังเรื่องนี้เราอยากให้มันแบบมีบรรยากาศของความเป็นวัยรุ่นเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็มี character ที่แบบตอนเราสมัยเราเรียนเราก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็น character แบบเนี้ยมีคนแบบ มั่นใจในตัวเอง มีคนคิดว่าตัวเองหล่อ มีเด็กเรียนเก่ง มีเพื่อนผู้หญิงที่แบบคอยพิทักษ์ สาวสวยในกลุ่ม มีเด็กผู้ชายหลังห้องที่ ไม่เอาไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอ cast พวกเขาน้องๆทุกคนนะคะ ก็คือ ทุกคน มีศักยภาพแล้วก็มี character ที่แบบเหมาะสมอะค่ะอย่างนีโอเป็นต้น นีโอเล่นเรื่องนี้ก็จะสบายหน่อยเพราะว่าแทบจะเป็น
ครับ
นี่โอนี่คือน่าจะมาทางสายดราม่าเลย
ตัวเอง ใช่เล่นเก่ง
มีผมเรียกว่าเด็กที่มีความสามารถและศักยภาพครับเหมือนที่พี่ฝนพูดครับใช่ครับ
ก็คือร้องไห้ทุกซีนเหรอหรือยังไง
ไม่ค่อยร้องไห้ครับชอบร้องเพลงในซินนะครับ
แต่เรียกว่าเขาได้ดังใจเราไหมคะพี่ฝนทุกคน character
จริงๆจริงๆได้มากกว่าที่เราตั้งความหวังไว้อะค่ะคือพอเขารวมอยู่ด้วยกันแล้ว
สมมติพี่ฝนตั้งความหวังประมาณไหนคะ
ตั้งความหวังไว้ว่าเราจะดูแลเขาได้ดีกว่านี้ <laughs> แต่พอทำงานจริงพวกเราก็
ดูแลตัวเองดีกว่า
ดูแลตัวเอง มันรวมกันแล้วมัน ยิ่งอยู่กันนานเข้านานเข้าพลังมันยิ่งมากขึ้นจนพวกเราควบคุมยาก แรกๆควบคุมยาก ก็โอเคค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มเลยค่ะเดี๋ยว ฟิล์มยืนคนตรงกลาง
มา
อ่ะฟิล์มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะฟิล์มได้มาเล่นเรื่องนี้แล้วสุดท้ายก็ได้ on แล้ว
ก็ วันแรกที่ cast ดีใจแล้วตื่นเต้นยังไงวันนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้นเหมือนเดิม
มองตรงมองตรง
ค่ะ
วันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังรู้สึกอย่างนั้น
ใช่รู้สึกเหมือนเดิม
ก็มองตรงเหมือนกัน
มันแบบว่าเขาเรียกว่าจากระยะเวลาทั้งหมดเนาะสุดท้ายแล้วมันสำเร็จแล้วมันใช้เวลาหลายปีมากวันนี้มันก็ดีใจภูมิใจก็
ภูมิใจแค่
เพื่อนหลายๆคนด้วย
น้ำตาจะไหลไหม <laughs> ก็มากๆในที่สุดก็ได้ฉายสักที
ยังไงแบบนนเป็นไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกไปในหลาย ๆ สัมภาษณ์ค่ะว่าเรารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่เราได้ร่วมงานกับเขา เขาเป็น safe zone ที่ปลอดภัยเวลาอยู่ด้วย
เป็น partner ที่ดี
เป็น partner ที่ดีมาก
ในกองวุ่นวายไหมคะในกอง
ๆวุ่นวายไหมหรอ กินพาราไปหลายเม็ดอยู่เหมือนกันใช่ไหม
หัวใครเยอะที่สุด
เวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความวุ่นวายนิดนึง โซนๆเป็น feel เพื่อน
เรียกว่าทุกคนจะได้เต็มอิ่ม
นีโอทำให้วุ่นวาย
นีโอทำให้วุ่นวายที่สุด
ใครนะ
นีโอ
โอ้วุ่นวายที่สุด
ผมว่าผมค่อนข้างที่จะเรียบร้อยที่สุดแล้วนะครับ
สองคนแล้วนะที่คุณคิด
ไม่ผมเรียบร้อยครับ
อ่ะพี่โอมนะคะพี่โอม
ครับผม
เรื่องนี้เป็นยังไงใน character ของเราเป็นอะไร
ครับผมโอมครับรับบทเป็นโด่งนะครับ character ของโด่งก็จะมีความเป็นเพื่อนอยู่แบบว่ารักเพื่อนชอบอยู่กับเพื่อนเพื่อนคิดอะไรเราก็คิดอย่างนั้น เพื่อนอยากทำอะไรเราก็ทำตามมีความแบบซื่อๆมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมากๆใช่แล้วก็มีความจริงใจคือโด่งโด่งเวลาโด่งรู้สึกอะไรหรือโด่งคิดอะไรโด่งจะไม่แสดงออกหลายชั้น โด่งจะแสดงออกชั้นเดียวเลยครับ
เป็นสาย support ในเรื่องเป็นสายไหน
เป็นสายเขาเรียกว่าตามเพื่อนดีกว่า คือตามเพื่อนแล้วก็เอาด้วย ใช่ครับ
ในเรื่องนี้ character เราต้องสนิทกับใครมากที่สุด
น่าจะเป็นไม้กับเปาครับ ใช่
เข้าทำงานกันง่ายไหมคะ
ง่ายครับ ดีเลยครับ
มันเกิดมาคู่กันครับ
ผมพิจิต
ผมลิขิตไม่ต้องจูนไม่ต้องเวิร์กช็อปเยอะครับ มันเกิดมาคู่กันครับ
ฟ้าอินพไว้เล่นกันได้เลย
ได้เลยครับ
ไม่มีในบทด้วยซ้ำครับบางทีครับ
ก็คือคิดเองนะตอนนั้นเลย
อะไรนะ ยูโรยูโร
ครับผม
ยูโรอยู่กลาง
มี stand ไหมครับ โอเคครับครับ
เราคาดหวังอะไรบ้างกับหลังจากได้ดูก่อนเวอร์ชันก่อนที่แบบจะได้เข้าโรงนะหรือว่าดูวันนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
ผมว่าเวอร์ชั่นก่อนที่จะเข้าโรงอ่ะได้ดูไปแล้วรอบหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ารอบเนี้ยจะดีกว่ารอบแรก แต่ว่าไม่ใช่ว่ารอบแรกไม่ดีนะรอบแรกก็คือดีมากแล้ว แต่ผมว่าดีได้อีก เดี๋ยวรอชมกันเลยในภาพโรงภาพยนตร์ครับผม
รอบนี้ก็คือดีที่สุด
ใช่
อยากจะให้คนดูได้มาซึมซับอะไรในโรงบ้าง
ก็ ด้วยในเรื่องปูมาเป็น 2542 เนาะ
ครับ
ใช่แล้วก็อยากจะให้คนดูเนี่ยย้อนกลับไปย้อนวันวานกลับไปดูว่าเออช่วงนั้นเราเป็นยังไง ช่วงตอนที่เราเป็นเด็กเป็นยังไงใช่ครับ
ชิม่
อ่ะมาฟันบ้าง ชิม่อนกับวิวไปตรงกลาง
มา
แล้วนนท์หยุดเล่นก่อนนะฮะนนท์ เล่นตลอด
มา
พระเอกมาแล้ว
ในเรื่องเราเป็นแก๊งไหนอะไรยังไงคะ
ต้องถามผมเหรออ๋อ ในเรื่องครับก็เป็นแก๊งต่องเนี่ยแหละครับผมก็เป็น character ที่แบบว่าเป็นคนรวย เป็นคนที่แบบว่า เฮฮาแล้วก็เป็นคนที่ perfectionist นิดๆอะไรเงี้ยครับ
เล่นตัวเองเนาะต้องรวย แต่รวย
ก็นิดนึงครับ
มันยากง่ายแค่ไหน
จริงๆตอนแรกยากเหมือนกันเพราะว่าอยากปรับให้มันไม่ เหมือนตัวเองมากขนาดนั้นก็เลยแบบลองหาอะไร add on เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วความสนุกของมันเท่าที่เราได้เล่นแล้วความสนุกมันเป็นยังไงบ้าง
ความสนุกคือการที่เราเล่นนอกบทกันครับ ก็ต้องไปรอดูเอาว่ามีไหนบ้างที่นอกบทกัน ทุกซีนนะครับที่นอกบท
วิวค่ะ ในเรื่องค่ะ
ในเรื่องรับบทเป็นเจ้าโอนะคะก็คือเป็นเพื่อนสนิทของหลินจะเป็นผู้หญิงห้าวๆแทบจะตรงข้ามกับหลินเลยเราไม่ได้ตั้งใจเรียนเราไม่ได้เกเรเท่าผู้ชายกลุ่มนี้เราก็จะคอยปกป้องหลินจากห้าคนนี้ที่จะเข้ามารุมจีบ
เรียกว่าเป็นสายปกป้อง
หลังๆก็เราก็โดนหนัก
ก็ คือโดนกระทำด้วย
ต้องไปดูแล้วจะสงสาร
แต่นึกว่าจะได้เห็นมิตรภาพเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่สนุกมาก
ครับ
ว่าอะไรที่ห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
ครับผมเนื่องจากโปรเจกต์นี้นะครับผม ยาวนานเหลือเกินนะครับ เป็นเหตุผลอย่างแรกเลยนะครับที่ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่า เรียกว่าช่วงนี้ โลกอาจจะหมุนเร็วไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับผมลองมาหยุดเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ มันไม่ได้มีอะไร อำนวยความสะดวกเลยทุกอย่างช้าไปหมดนะครับผมค่อยๆมาซึมซับกับบรรยากาศเก่าๆนะครับวันๆที่คิดถึงในหนังเรื่องนี้นะครับผมรักแรกโคตรลืมยากครับ My Precious ครับฝากด้วยครับ 27 เมษายนนะครับดูโรงภาพยนตร์เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ